วันนี้พามาชมเบาะรถ Majesty นะครับ เป็นเบาะ VIP ราคาชุดละ 200,000 บวกเป็นยังไงมาดูกันครับ นี่นะครับ อันนี้คือเบาะเซ็ต200,000 บวกนะ 200,000 บวกนี่ได้กี่ตัวนะครับ เราจะได้คู่หน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี 3 แถวด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเซตหนึ่งนะครับ 200,000 บวก ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ VIP แบบนี้นะครับ นั่งสบายๆเลย โอ้โห เป็นไง สุดยอดสบายมากนะครับ คันนี้ก็มีความ luxury ด้วยลายด้านข้างนะครับที่เป็นสีแบบออก rose gold แล้วก็มีไฟแบบนี้นะครับ ยอดหรูมากๆนะฮะแล้วก็จะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้มีจอ touch screen นะครับ จอ touch screen เนี่ยเราจะปรับในจอก็ได้ หรือเราจะปรับด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนซ้ายขวาพักน่องนะครับ เอนนะ หรือจะเป็นแบบหัวหมอนตัวนี้นะครับ ก็ปรับได้ทุกจุดเลยนะครับ ยกเข้าใส่กับรถ Majesty ลงตัวมากๆนะครับ คันนี้ก็จะแต่งเป็นสไตล์ VIP แบบเต็มสูบเลยนะ มีคอนโซล VIP แบบนี้นะครับ กั้นเต็มๆแบบนี้นะครับ มีจอทีวีนะครับ จอ Android มีไฟเพดานแบบนี้ แล้วก็ปูพื้นเป็นลายไม้แบบ luxury มากๆนะครับ เบาะคู่หลังนะครับ สามารถนั่งได้ 3 คนนะ คู่หน้า 2 คนก็รวมแล้วผู้โดยสารสำหรับคันนี้ประมาณ 5 คนในชุดหลังนะครับ ก็นั่งแบบสบายๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าหรูหราหมาเห่าแน่นอนนะครับเบาะ VIP ที่ร้านของเรานะครับ มีให้เลือกมากกว่า 10 แบบนะครับ สามารถเข้ามาดูที่ Auto Lift Tech ได้เลยครับผม ใครสนใจนะครับ สอบถาม Auto Lift Tech ได้เลยครับ